อิสึมาเดะ นกผีหน้าคน นกแห่งความตาย ปรากฏตัวในยามที่เกิดสงครามหรือโรคระบาด อิสึมาเดะ หรือนกผีหน้าคน ในตำนานของประเทศญี่ปุ่นเป็นนกประหลาดที่มีใบหน้าเหมือนมนุษย์ จะงอยปากแหลม ฟันคมเหมือนเลื่อย มีลำตัวเหมือนงู กรงเล็บคมกริบเหมือนดาบ และปีกที่กว้างประมาณ 5 เมตร แสดงให้เห็นว่าเป็นนกที่มีขนาดตัวใหญ่ พวกมันจะออกเคลื่อนไหวในยามกลางคืนและหลับในตอนกลางวัน มักปรากฏกายในสถานที่ที่มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เช่น ในสนามรบ หรือสถานที่ที่เกิดโรคระบาด สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของอิสึมาเดะ คือเสียงร้องของมันที่คล้ายกับคำว่า อิสึมาเดะ ที่แปลว่า ต้องรอจนถึงเมื่อไหร่ ซึ่งคำนี้ถูกตีความหมายว่า ต้องรอจนถึงเมื่อไหร่ สงครามและความตายจึงจะจบลงเสียที แต่บางตำนานก็เชื่อว่า ต้องรอจนถึงเมื่อไหร่ หมายถึงร่างของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคระบาด จะถูกทิ้งไว้แบบนี้อีกนานแค่ไหน นอกจากเสียงร้องชวนขนลุกแล้ว ว่ากันว่า ยามที่อิสึมาเดะส่งเสียง มันจะพ่นลูกไฟออกจากปาก ตามมาด้วยเสียงที่ดังเหมือนฟ้าผ่า ทำให้คนที่หลับต้องสะดุ้งตื่นตกใจจนขวัญหนี เนื่องจากอิสึมาเดะมักปรากฏกายในช่วงเวลาอันเลวร้าย ทำให้ผู้คนเชื่อว่ามันเป็นนกแห่งลางร้าย หรือนกแห่งความตาย หากปรากฏตัวจะต้องเกิดภัยพิบัติบางอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ไม่เคยโจมตีหรือทำร้ายมนุษย์เลย ในหนังสือตำนาน 100 เรื่องเล่าประหลาด อธิบายเกี่ยวกับอิสึมาเดะว่า มันเป็นนกประหลาดที่อาศัยอยู่ในป่าไผ่บนภูเขา มีลักษณะเหมือนไก่ พ่นไฟออกมาจากปาก ชอบเคลื่อนไหวในเวลากลางคืน ทุกๆปี ขนหนึ่งเส้นบนตัวของมันจะเปลี่ยนเป็นสีทอง และบริเวณภูเขาที่นกชนิดนี้อาศัยอยู่นั้น อุดมไปด้วยเหมืองทองคำ แต่หากคนโลภต้องการเพื่อแย่งชิงขนสีทองของมัน มันจะใช้ขาที่แข็งแกร่งและปีกอันทรงพลังที่เต็มไปด้วยน้ำมันสีดำ โจมตีและพ่นไฟออกจากปากใส่คนคนนั้น นอกจากนี้ในตำราโบราณยังบันทึกว่า มีการค้นพบนกผีหน้าคน บินวนเวียนอยู่เหนือสนามรบในยามกลางคืน บางครั้งก็พ่นไฟประหลาดออกมาทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง พวกมันส่งเสียงร้องน่าขนลุกไม่หยุด เมื่อมีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น จำนวนของนกผีเหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นด้วย เสียงของพวกมันดูเหมือนจะกล่าวโทษผู้คน ว่าเมื่อไหร่เปลวไฟแห่งสงครามจะสิ้นสุดลงเสียที หรืออาจจะร้องเพลงอำลาแก่ผู้ที่จากโลกไปอย่างทุกข์ทรมาน ทำให้เกิดเป็นความเชื่อว่า แท้จริงแล้วอิสึมาเดะก็คือวิญญาณของคนเหล่านี้ที่ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ดักวันเวเนียน หัวยักษ์บินได้ ดักวันเวเนียน หรือหัวยักษ์บินได้ ชื่อของมันแปลว่าลมบ้าหมู มันเป็นปีศาจในความเชื่อของชาวอเมริกา ที่กินเนื้อคนและสร้างภัยพิบัติแก่ชุมชนต่างๆ ตัวของมันเกิดจากวิญญาณที่สาปแช่งให้หิวโหยไปตลอดกาล มันเป็นปีศาจที่ไม่มีลำตัวหรือแขนขา รูปลักษณ์เหมือนศีรษะขนาดใหญ่บินได้ ซึ่งมีความสูงมากกว่า 2 เมตร มีผมสีเข้มยาวมาก ดวงตาโปนเหมือนจะถลนออกจากเบ้า ปากเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็กๆที่แหลมคม มีกรงเล็บเหมือนนก และมีปีกเหมือนปีกนกยื่นออกมาจากข้างแก้ม หนังของมันทั้งเหนียวและแข็ง จนอาวุธต่างๆไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ บางตำนานก็บอกว่าปีกนั้นเหมือนปีกค้างคาวมากกว่า การปรากฏตัวของมันจะก่อให้เกิดพายุที่รุนแรงตามที่มาของชื่อ ตำนานเล่าถึงที่มาของดักวันเวเนียนว่า ในสมัยโบราณมีชนเผ่าอาศัยอยู่บนเนินเขา ฤดูหนาวปีหนึ่งรุนแรงกว่าปกติ ต้นไม้พืชผลล้มตาย สัตว์ป่าอพยพหนีไปที่อื่นที่ยังอบอุ่น ชาวบ้านขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง จนกระทั่ง ผู้คนเริ่มล้มเจ็บล้มตายไปตามๆกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งเสนอว่า พวกเขาควรอพยพไปอยู่ที่อื่นในช่วงฤดูหนาวชั่วคราว แต่ชายชราของชนเผ่าไม่เห็นด้วย เขาบอกว่า นี่เป็นการลงโทษจากพระเจ้าต่อความผิดบาปบางอย่าง หากยอมรับการลงโทษและอดทน สักวันฤดูหนาวก็จะหมดไป แต่หากอพยพไปอยู่ที่อื่น การลงโทษก็จะติดตัวพวกเขาไปตลอดกาล ชายชรากล่าวอย่างหนักแน่นว่า เขายอมตายอยู่ที่นี่ ดีกว่าละทิ้งแผ่นดินเกิด ชายหนุ่มและชายชราโต้แย้งกันอย่างรุนแรง และจบลงด้วยความตายของชายชรา ทว่า วันรุ่งขึ้นเมื่อทุกคนออกจากหมู่บ้าน ก็มีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวพุ่งเข้ามากัดกินผู้คนอย่างหิวกระหาย มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีหัวมีปีกขนาดใหญ่กว่า2 เมตร ผู้คนเชื่อว่านั่นคือปีศาจที่เกิดจากความแค้นของชายชรานั่นเอง และชนเผ่านี้ก็จะถูกมันตามล่าไปจนกว่าจะหมดสิ้นทุกคน บางตำนานก็บอกว่า มันเป็นปีศาจที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ บางก็บอกว่า เกิดจากคนธรรมดาที่มีจิตใจชั่วร้ายชอบกินเนื้อมนุษย์ เมื่อกินมากๆเข้า ก็ค่อยๆกลายร่างเป็นปีศาจ บางก็บอกว่า เกิดจากการรวมตัวกันของวิญญาณจำนวนมากในสุสาน เนื่องจากไม่สามารถใช้อาวุธกับเจ้าดักวันเวเนียนได้ หากต้องการจัดการกับมันจริงๆ ก็ต้องใช้เล่ห์กล มีเรื่องเล่าว่า หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเผาลูกโอ๊กย่าง โดยไม่รู้ว่าดักวันเวเนียนย่องมาด้านหลัง มันเห็นหญิงสาวกินลูกโอ๊กย่าง ก็เข้าใจผิดคิดว่าเธอหยิบถ่านร้อนๆขึ้นมากิน จึงหนีไปด้วยความหวาดกลัว อีกบางตำนานหนึ่งก็เล่าคล้ายกัน แต่ตอนที่เห็นหญิงสาวกินลูกโอ๊กร้อนๆ ดักวันเวเนียนเข้าใจผิดว่าถ่านนั้นกินได้ ก็พุ่งเข้าไปกินถ่านร้อนๆ กลืนลงคออย่างตะกละตะกาม ถ่านร้อนๆนั้นแผดเผาภายในของมัน ทำให้มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วบินหนีไปและไม่เคยมีใครพบเห็นมันอีกเลย ผีตามอย ผีขี้ขโมย ชอบจับตัวหนุ่มสาวไปเป็นคู่ชีวิต ผีตามอย หรือผีต้ามอย เป็นผีในความเชื่อของชาวล้านนา บางก็ว่าเป็นผีผู้หญิง บางก็ว่ามีได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง หากเป็นชายก็จะมีใบหน้าหล่อเหลา หากเป็นหญิงก็จะมีใบหน้าที่สวยงาม เพื่อไว้หลอกล่อเหยื่อ มีพละกำลังมหาศาลและสามารถบินได้ ชอบไปขโมยข้าวในนาในยุ้งฉาง และขโมยปลาที่ชาวบ้านใช้ไส้ดักไว้ นอกจากนี้ที่น่ากลัวก็คือ มันจะจับตัวหนุ่มๆสาวๆไปไว้ในป่าหรือถ้ำเพื่อให้เป็นคู่ครองของมัน ว่ากันว่า ลูกที่เกิดจากคนกับผีตามอย จะมีหน้าตาเหมือนคน แต่มีนิสัยและพละกำลังเหมือนผี เรื่องเล่าของผีตามอยมีอยู่ว่า ผีตามอยหญิงตนหนึ่ง ลักพาชายหนุ่มที่กำลังหาปลาไปขังไว้ในถ้ำที่ไกลแสนไกล มันใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ปิดถ้ำไว้ เพื่อไม่ให้ชายหนุ่มหนี เขาจึงถูกบังคับให้อยู่ร่วมกับผีตามอยจนมีลูกน้อย วันหนึ่งผีตามอยออกไปหากิน ก็เอาหินปิดถ้ำไว้เช่นเคย แต่ชายหนุ่มได้หลอกล่อให้ลูกน้อยเคลื่อนหินออกให้ จากนั้นก็หนีไป แต่ระหว่างทาง ผีตามอยกลับมาเจอว่าชายหนุ่มหายไป จึงบินตามหาและพบชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว จังหวะที่กำลังจวนตัวชายหนุ่มหกล้ม และรู้ว่าหนีไปไม่พ้นจึงแกล้งทำเป็นตาย เมื่อผีตามอยเข้ามาดู ก็คิดว่าผัวตายแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจ ก่อนจะจากไปก็ได้นำเงินทองของมีค่ามากองรอบๆตัวของชายหนุ่ม แล้วบินกลับไปอยู่ที่ถ้ำกับลูกของมัน เมื่อผีตามอยจากไปไกล ชายหนุ่มก็ลุกขึ้นมา พร้อมกับหอบเงินทองรอบตัวกลับบ้านเพื่อไปหาพ่อและแม่ จากนั้นมาเขาก็ไม่เคยออกไปหาปลาอีกเลย บางตำนานก็บอกว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งหาปลาที่แม่น้ำเป็นประจำ วันหนึ่งไซดักปลาของเขาไม่มีปลาเลยสักตัว ก็คิดว่าต้องมีใครมาขโมยไปแน่ๆ จึงซุ่มรอคนร้าย ท้ายที่สุดแล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาเอาปลาในไซของเขาไปจริงๆ ชายหนุ่มออกมาจากที่ซ่อนและตั้งใจจะจับตัวเธอ ทว่า หญิงสาวกลับเป็นฝ่ายเข้ามาอุ้มเขาบินขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มตกใจกลัวคิดว่าเจอผีตามอยเข้าแล้วจะทำอย่างไรดี ระหว่างที่กำลังคิด ผีตามอยก็พาชายหนุ่มบินโฉบเฉี่ยวผ่านต้นไม้หลายต้น ชายหนุ่มจึงคิดว่าหากคว้าต้นไม้เหล่านี้ไว้ ก็น่าจะสลัดนางผีตามอยให้หลุดได้ พอไปถึงต้นไม้ต้นถัดไป ชายหนุ่มก็ยื่นมือเข้าไปจับต้นไม้ แต่ก็หลุดมือในทันที จึงคิดว่าแค่เอามือเกาะคงไม่พอ คงต้องใช้ทั้งตัวกอดต้นไม้ไว้ เขารอจังหวะอีกครั้ง เมื่อถึงต้นไม้ต้นถัดไป คราวนี้ชายหนุ่มกอดต้นไม้ไว้ทั้งตัว แต่ว่าผีตามอยก็กระชากชายหนุ่มออกจากต้นไม้อย่างง่ายดายด้วยพละกำลังมหาศาล ในขณะที่ชายหนุ่มคิดว่าจะลองอีกสักครั้ง ผีตามอยก็พาบินออกจากแนวต้นไม้ ไม่เหลืออะไรให้เขาไว้เกาะเลย ทำให้ชายหนุ่มต้องกลายเป็นคู่ของนางผีตามอยไปในที่สุด